เออ ไปเล่าไสล่ะสู ไปบ่ได้งานกูเพิ่นแล้วอยู่ อืมอืมอืม
เจ็บ
อิหยังล่ะพ่อ
ยากบ่ลูกเขาบ่ยากอะมาซอยพ่อตัดหญ้าแหน่
พ่อบ่เห็นบ่ว่าหนูเฮ็ดหยังอยู่ แล้วแม่ล่ะ คือบ่ให้แม่มาช่วย
มื้อนี้แม่บ่สบายทรงคือสิเป็นไข้
พ่อบ่เห็นบ่ว่าหนูเฮ็ดหยังอยู่ หนูเรียนออนไลน์อยู่นี่
เออคันซั้นก็ไปหุงข้าวให้แม่ไปให้แม่ได้พักแหน่ลูกไป
เสร็จจากนี้หนูก็มีนัดกับหมู่ต่อ ชีวิตวัยรุ่นมันบ่ง่ายเลยเดะพ่อ
เออพ่อก็แค่อยากให้ไปซอยเท่านั้นล่ะ
พ่อรู้อยู่บ่หนูต้องเรียนฟิสิกส์ เคมี ท่องตารางธาตุ แค่นี้ก็ยากแล้ว นี่ยังต้องมาเรียนออนไลน์อีก
พ่อบ่ฮู้ดอก
พ่อรู้อยู่บ่กฎของนิวตันสามข้อ กฎข้อที่หนึ่ง ซิกมา F เท่ากับศูนย์ วัตถุสิรักษาสภาพหยุดนิ่งหรือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ในทิศทางเดิมก็ต่อเมื่อแรงลัพธ์ที่มากระทำเป็นศูนย์ กฎข้อที่สอง ซิกมา F เท่ากับ เอฟ เอ เมื่อมีแรงลัพธ์ที่บ่เป็นศูนย์มากระทำกับวัตถุ วัตถุสิมีความเร่งไปในทิศทางเดียวกันกับแรงลัพธ์นั้น แล้วก็กฎข้อที่สาม action เท่ากับ reaction เป็นแรงที่มีขนาดส่ำกัน แต่เคลื่อนที่ในทิศทางตรงข้ามกัน และกระทำกับวัตถุคนละชนิด ส่ำนี้พอรู้อยู่บ่
พ่อบ่ฮู้ดอกลูกพ่อบ่มีโอกาสได้เรียนคือลูก
เรียนในห้องเรียนก็เรียนแล้วหนูต้องรู้สิ่งรอบตัวอีก โจไบเดนเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนที่สี่สิบหกต่อจากโดนัลด์ทรัมป์ สหรัฐเปลี่ยนนายกจากการเลือกตั้งมาแล้วสองคน แต่ประเทศเรายังอยู่หม้องเก่า เป็นวัยรุ่นมันเมื่อยเดะพ่อ พ่อรู้อยู่บ่
พ่อบ่ฮู้ดอกลูกว่าคุมื้อนี้มันเป็นจั่งใดพ่อบ่ฮู้พ่อบ่ฮู้ดอกลูกพ่อฮู้แต่ว่าพ่อต้องสู้พ่อต้องอดทนเพื่อให้ลูกได้เรียนหนังสือสูงๆพ่อบ่ฮู้ดอกลูกไผสิเจ็บสิป่วยพ่อฮู้แต่ว่ายามลูกเจ็บลูกป่วยพ่อคอยเช็ดตัวให้ลูกเท่านั้นล่ะพ่อฮู้แต่ว่าความสำเร็จของลูกคือความสำเร็จของพ่อกับแม่
พ่อถ่ายหนูแหน่ เดี๋ยวหนูสิไปหอบหญ้าซอยพ่อเอง แล้วก็ฟ้าวกลับมาหุงข้าวให้แม่ หนูขอโทษเด้อที่หนูคิดว่าหนูเมื่อยอยู่ผู้เดียว
ลูกฮู้ส่ำนี้พ่อก็ดีใจแล้ว
หาหญ้าให้งัวส่งควายเดียวนะพ่อเนาะ
ลูกเว้าเองเด้
โอ๊ยพ่อก็บ่ปฏิเสธเลยเนาะ
อ้ายนอนตื่นเช้าอากาศสดใส